8 ดาราดังที่เคยโดนแซะจนผู้ใหญ่สั่งแบน บางคนถึงกับโดนปลดฟ้าผ่า โดยจะมีดาราคนไหนกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ การเป็นดารานอกจากบทบาทการแสดงแล้ว ที่จะได้เห็นอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือการเป็นพิธีกร และนอกจากในวงการบันเทิงจะมีดราม่าของละครและนักแสดงแล้ว อีกหนึ่งดราม่าที่มาให้ได้ยินอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือเรื่องของรายการต่างๆ กับหน้าที่พิธีกรที่มีการสลับสับเปลี่ยนกันอยู่บ่อยๆ และเราก็ได้จัดรวบรวม 8 ดาราดังที่เคยโดนปลดฟ้าผ่าบีบออกจากรายการ หมดหน้าที่พิธีกร โดยจะมีใครกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ 1. ใบเฟิร์นพัสกร ต้องบอกว่าเป็นรายการที่มีกระแสตลอดจริงๆสำหรับ The Masked Singer ทางช่อง Workpoint TV นะครับ ที่ใครๆก็ติดตามกันทั่วบ้านทั่วเมือง และหนึ่งในกระแสนั้นก็คงไม่แพ้เรื่องของกรรมการอย่างสาวใบเฟิร์นพัสกรนะครับ ที่หลังจากได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการของรายการ The Masked Singer นะครับ ก็โดนวิจารณ์อ่วม โดยงานนี้เจ้าตัวเลยขอชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างรายการสดนะครับ และระบายความในใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ที่เธอถูกวิจารณ์ว่ากรรมการในรอบนี้ไม่มีความสนุกเหมือนรอบที่แล้วมา ซึ่งใบเฟิร์นก็ได้บอกว่ากรรมการในชุดก่อนไม่มีใครว่าง ตนเองเลยต้องมาทำหน้าที่แทน ด้วยความที่เป็นรายการสดมันก็ต้องมีปัญหาติดขัดกันบ้าง อีกทั้งยังได้ประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเลยว่า สาวใบเฟิร์นจะไม่มาร่วมรายการนี้อีกแล้ว เพื่อให้คนดูทุกคนสบายใจ 2. ตั๊กมยุรา ด้วยการลาออกจากรายการชิงร้อยชิงล้านของตั๊กมยุราพิธีกรคู่ขวัญของปัญญานิรันดร์กุล ที่ทำงานร่วมกันอยู่คู่รายการมากว่า 20 ปีนะครับ จึงทำให้หลายๆคนสงสัยว่ามีดราม่าอะไรกันหรือเปล่า ถึงทำให้ตั๊กมยุราประกาศลาออกแบบสายฟ้าแลบ โดยตั๊กมยุราได้เปิดเผยเรื่องนี้ว่า พอถึงวันหนึ่งพี่มายืนแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เราอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่หรือเปล่า รู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ทำอะไร ถ้าน้องๆดูดีๆ จะรู้สึกว่าพี่ไม่ได้ทำอะไร กับการที่ต้องไปยืนเป็นโลโก้เพียงอย่างเดียว มันไม่ใช่ พี่ยังมีไฟ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับสุขภาพ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการนอน พี่เป็นคนแข็งแรงมาก พี่เป็นคน hyper พี่อยากทำงาน แต่นี่พอเรายืนเฉยๆ เราก็รู้สึกว่าเราเสียดายเงิน แล้วเดี๋ยวนี้น้องๆ ตาใสๆน่ารักเก่งๆเยอะ ก็เลยคิดว่าลองเปลี่ยนให้คนอื่นมาทำบ้างดีไหม 3. ซอจียอน มีกระแสข่าวเกี่ยวกับพฤติกรรมการทำงานที่ไม่น่ารักออกมานะครับสำหรับนักแสดงสาวชาวเกาหลีซอจียอน ทั้งเรื่องการถูกปลดจากภาพยนตร์ร่วมทุนไทยเกาหลี เนื่องจากมีพฤติกรรมเรื่องมาก ไปจนถึงกรณีที่ถูกปลดจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียด เนื่องจากไม่มีวินัยในการทำงานและดูถูกอาชีพตลกด้วยครับ ซึ่งเพื่อนสนิทอย่างชมพู่ก่อนบ่ายก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าจียอนเครียดจนชักต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยทีเดียว แต่ตัวเองเป็นคนกลางพูดอะไรมากไม่ได้ และนักแสดงตลกรุ่นใหญ่อย่างคุณเป็ดเชิญยิ้ม ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าได้ทำการปลดจียอนออกจากรายการจริงๆ เหตุผลมาจากพฤติกรรมของดาราสาวเอง และปลดทั้งรายการยุทธการสถานตับ และรายการก่อนบ่ายคลายเครียดเลย โดนปลดทีเดียว2รายการรวดแบบนี้เนื่องจากเป็นเพราะพฤติกรรมของเธอเอง 4. ชาคริตแย้มนาม ตกเป็นข่าวว่าพระเอกหนุ่มอดีตไม้เลื้อยอย่างชาคริตแย้มนาม ถูกถอดตัวจากการเป็นพิธีกรแบบ2รายการรวด แถมยังได้พระเอกหนุ่มรุ่นน้องมาดกวนอย่างบอยปกรณ์มารับหน้าที่นี้แทนนะครับ งานนี้หนุ่มชาคริตก็ได้เปิดใจเป็นครั้งแรกว่าตัวเองก็ได้พูดคุยกับทางผู้ใหญ่แล้ว และก็เข้าใจกันตามปกติ ซึ่งตอนนี้ทั้ง2รายการกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนรูปแบบ ส่วนที่เจอกระแสข่าวมาว่าเป็นเพราะตนเกเรนั้น หนุ่มชาคริตก็ยอมรับว่าเคยมาสายจริง แต่ก็ไม่เคยทำให้งานเสีย โดนปลดจาก2รายการดังเจ้าตัวเผยว่า รายการอยู่ในช่วงเปลี่ยนรูปแบบ และเคารพการตัดสินใจของผู้ใหญ่นะครับ 5. ตุ๊กกี้สุดารัตน์ เรียกได้ว่ามีกระแสดราม่าเข้ามาโจมตีเธออย่างมากมายหนักหน่วงเลยจริงๆนะครับสำหรับตุ๊กกี้สุดารัตน์แห่งรายการชิงร้อยชิงล้านที่มีทั้งดราม่าที่คนไม่ชอบตุ๊กกี้ งานนี้จึงทำให้เสียตาปัญญานิรันดร์กุลนะครับถึงกับต้องลงดาบและสั่งปลดตุ๊กกี้จากรายการชิงร้อยชิงล้านและดราม่าที่ตุ๊กกี้ไปรับงานนอกค่ายโดยไม่ได้บอกทาง Workpoint จึงได้สั่งพักงานตุ๊กกี้เลยทีเดียวครับซึ่งงานนี้ทางด้านรุ่นพี่คนสนิทอย่างหม่ำจกมกนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงว่าตุ๊กกี้ไม่ได้โดนพักงานเพียงแต่โยกย้ายผมก็เกือบโดนโยกคุณปัญญานี่แหละจะโยกผมบอกจะโยกซุปเปอร์หม่ำผมก็บอกโยกไม่ได้รายการผมเรตติ้งดีอย่างรายการชิงร้อยคนมันเยอะก็มีการสลับสับเปลี่ยนไปตุ๊กกี้เขามีรายการเยอะกว่าผมอีกนะแค่ชิงร้อยก็มีการสลับกันไปเพราะมันอัดหลายวันมันเสียเวลา 6. มาช่าวัฒนพานิชเป็นเรื่องราวดราม่าที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับสำหรับการปิดฉากตัวเองในฐานะ mentor ทีมมาช่าของนักแสดงสาวรุ่นใหญ่มาช่าวัฒนพานิชนะครับท่ามกลางความสงสัยเกี่ยวกับประเด็นข่าวลือต่างๆโดยเฉพาะเรื่องที่เธอและนางแบบตัวแม่ลูกเกดเมทินีระเบิดอารมณ์ใส่กันในรายการจนถูกโยงมาเป็นสาเหตุหลักในการถอนตัวครั้งนี้ สรุปเหตุผลจริงๆก็คือติดคิวที่วางไว้เลยทำให้มาสานต่อไม่ได้เพราะในตอนนั้นมีงานที่ต่างประเทศบวกกับเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นทุกอย่างเลยต้องหยุดชะงักไปก็เท่านั้นปิดฉากการเป็น mentor ที่มีข่าวว่าทะเลาะกับลูกเกดถึงกับต้องออกจากรายการเลยทีเดียว 7. บุ๋มปนัดดา เป็นทั้งนางงามดาราพิธีกรที่อยู่คู่วงการบันเทิงไทยมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับบุ๋มปนัดดาที่มีผลงานถ่ายแบบเซ็กซี่ระดับตำนานมาแล้วมากมายจนเรียกได้ว่าเธอเป็นตัวแม่อีกคนเลยก็ว่าได้ครับแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเจ๊บุ๋มเคยเจอประสบการณ์สุดช้ำจากงานถ่ายแบบของเธอมาแล้วจนถึงขั้นถูกให้ออกจากรายการเลยทีเดียวทั้งนี้บุ๋มปนัดดาได้โพสต์ภาพถ่ายแบบปกนิตยสารแพรวในอดีตของตัวเองพร้อมเล่าว่าการถ่ายแบบเล่มนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมีทั้งชมและด่าเยอะมากชมว่าไม่เคยเห็นถ่ายแบบนี้สวยดีเซ็กซี่ก็ได้นี่กับโป๊ไปเซ็กซี่ไปจนถึงขั้นรายการครบเครื่องเรื่องผู้หญิงขอให้ออกจากรายการยอมรับว่าตอนนั้นเสียใจมากก็เป็นการที่เธอโดนปลดจากรายการเพราะเคยถ่ายแบบเซ็กซี่ก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ไม่ได้เข้ากับรายการนั่นเองนะครับ 8. น็อตอัครณัฐ หลายๆคนคงจำได้ดีนะครับสำหรับข่าวที่เป็นกระแสมากมายในโลกโซเชียลพร้อมทั้งวลีเด็ดที่ติดปากไปทั่วกับคำว่ากราบรถกูจะเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือหนุ่มน็อตอัครณัฐนะครับจนเป็นฉายาใหม่ของน็อตกราบรถกูหลังจากที่มีคลิปออกมาทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะครับงานนี้ก็ทำให้ทางแกรมมี่นะครับต้นสังกัดลงดาบฉีกสัญญาสั่งปลดน็อตจากทุกรายการแต่ตอนนี้หนุ่มน็อตก็ได้กลับเนื้อกลับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ